สวัสดีค่ะ ทำง่ายๆกินได้เฉย วันนี้ขอนำเสนอเมนูเห็ดทอดกรอบค่ะ น่ารับประทานอยู่นะคะ ส่วนประกอบหลักๆนะคะ ก็จะเป็นเห็ดเข็มทองค่ะ แล้วก็ส่วนตัวแป้งทอดกรอบเนี่ยพี่โบใช้เป็นแป้งวีตกลูเตนนะคะ น้ำมันวันนี้พี่โบใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะจ๊ะ ขั้นแรกเราก็นำวีตกลูเตนสัก2ช้อนนะคะ บวกกับไข่อีก1ฟองค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เรานำเห็ดไปล้างก่อนนะคะ มันไม่เหมือนแป้งโกกิเนาะ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะ <laughs> เข้ากันยาก แล้วหลังจากนั้นก็เตรียมน้ำมันเลยค่ะ แล้วก็ลองทอดดูเนาะ อุ้ย <laughs> ทอดครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยเป็นรูปทรงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็กินได้อยู่แหละ ส่วนน้ำจิ้มพี่โบใช้เป็นน้ำจิ้มซุกี้นะคะ อันนี้ซื้อมาจากในช็อปของคีโตค่ะ 89 บาท เรามาลองทานกันเลยค่ะ มันไม่โฟกัสอะ แต่รสชาติก็อร่อยอยู่นะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าพี่โบทำอะไรเรามาคอยดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ